จากกรณีที่นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ ร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex เกี่ยวกับการที่มีสสฝ่ายค้าน ไม่เห็นด้วย แล้วก็มีการชุมนุม ของประชาชน นอกสภา คัดค้านพรบสถานบันเทิงครบวงจร หรือเรียกภาษาชาวบ้านว่ากฎหมายเปิดบ่อนคาสิโน คุณภูมิธรรมเรียกร้อง ให้ทุกฝ่าย ได้เคารพการตัดสินใจของ สภาผู้แทนราษฎร แล้วก็บอกว่าควรจะนำเรื่องนี้ ไปสู้กันในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ไม่ใช่ ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้าน นอกสภา ก็ต้องเรียนว่าเป็นหลักการที่ถูกต้องในระบอบประชาธิปไตย การตัดสินใจปัญหาใดๆของประเทศชาติก็เกิดขึ้นที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร แต่ว่าในความเป็นจริง ของประเทศไทยก็คือ สภาผู้แทนราษฎร ใช้ลักษณะ เสียงข้างมากลากไป จนเป็นที่มาของเผด็จการรัฐสภาเกิดขึ้นมาแล้ว โดยไม่ฟังเสียงส่วนน้อยหรือเสียงคัดค้านของประชาชน นอกสภาเลย เคยเห็นในสมัยของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร มีการออกพรบนิรโทษกรรม แล้วก็ใช้เสียงข้างมาก ลงมติ ตอนตีสี่ ที่เรียกกันว่าพรบฉบับลักหลับ จนนำมาซึ่งความไม่พอใจของประชาชน นอกสภา จึงมีการชุมนุมขับไล่รัฐบาล กันทั่วประเทศ นั่นก็คือ เอาแต่เสียงในสภาไม่ คำนึงถึงเสียงคัดค้านนอกสภา ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้ารัฐบาลจะดึงดันนำร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจร เข้าสู่สภาแน่นอนที่สุด เสียงสนับสนุนของรัฐบาลในสภามากกว่าเสียงฝ่ายค้าน สามร้อยสิบเก้า เสียง แต่ว่าประชาชนข้างนอก ตอนนี้มีองค์กรต่างๆแสดง แสดงตัวคัดค้าน เรื่องบ่อนคาสิโนเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงองค์กรทางศาสนาครบทุกศาสนา ที่ ไม่เอา บ่อนคาสิโน เพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดว่าการเคลื่อนไหวนอกสภา จะมี จำนวนมากและก็กว้างขวางมากยิ่งขึ้น ถ้ารัฐบาลจะยึดแต่เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร ก็จะเกิดปัญหา ความขัดแย้งในสังคมขึ้นมาได้ ทางที่ดี เพื่อให้เรื่องนี้ได้ข้อยุติ ขอเสนอให้รัฐบาลทำประชามติ ฟังความเห็นของประชาชนทั้งประเทศ เมื่อประชามติออกมาเช่นไรก็เป็นข้อยุติ ไม่ต้องถกเถียงกันอีกต่อไป นี่น่าจะ เป็นเหตุผลที่เหมาะสมกว่านำเรื่องนี้ไปตัดสินกันใน สภาผู้แทนราษฎรครับ